เพิ่งรู้ว่าการหายใจที่ถูกวิธีคือการท้องป่อง หายใจเข้าแล้วท้องป่อง บางทีเรากลัวพุงมันยื่น เราก็เลยเกร็งหน้าท้องไว้ หายใจแต่ด้านบน อันนี้คือการหายใจที่ผิดมากๆ เวลาหายใจถึงท้องแล้วท้องมันป่องมันทั่วท้อง ลมหายใจมันทั่วท้องอ่ะ มันเหมือนมันได้หายใจจริงๆ ต้องขอขอบคุณความรู้ที่ผ่านเข้ามาให้ได้ยินนะคะ เพิ่งรู้ว่าการหายใจที่ถูกวิธีคือการท้องป่อง หายใจเข้าแล้วท้องป่อง บางทีเรากลัวพุงมันยื่น เราก็เลยเกร็งหน้าท้องไว้ หายใจแต่ด้านบน อันนี้คือการหายใจที่ผิดมากๆ เวลาหายใจถึงท้องแล้วท้องมันป่องมันทั่วท้อง ลมหายใจมันทั่วท้องอ่ะ มันเหมือนมันได้หายใจจริงๆ ต้องขอขอบคุณความรู้ที่ผ่านเข้ามาให้ได้ยินนะคะ
เลซิตินคืออาหารสมองค่ะ เป็นไขมันดีชนิดหนึ่งที่ร่างกายต้องการค่ะ เป็นอาหารสมองชั้นดีเลยนะคะ บำรุงสมองสำหรับคนที่อดหลับอดนอนนะคะ สมองอ่อนแอ ก็ทานอาหารบำรุงสมองได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนอนหลับให้ถึง แปด ชั่วโมงด้วยนะคะ นอกจากจะบำรุงสมองแล้วยังบำรุงตับหลอดเลือดและหัวใจ บำรุงตับที่มีไขมันพอก บำรุงตับที่มีแอลกอฮอล์เยอะนะคะ คนที่ไม่แพ้ถั่วทานเลซิตินได้เลยนะคะ เลซิตินกิฟฟารีนตะกร้านี้มีหลายกระปุกให้เลือกค่ะ กระปุกเล็กหรือกระปุกใหญ่ตามใจลูกค้าเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารสมองนะคะ แค่ออกกำลังกายก็สามารถขับพิษออกจากตับได้ดีมากๆ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตับดี นอนหลับให้ถึง แปด ชั่วโมงต่อวัน ตับดี ไม่กินเยอะ ไม่โมโห ตับดีแน่นอน และเรามาดูอาหารเพื่อบำรุงตับกันค่ะ เช่น กระเทียมดำ เรื่องไขมันเรื่องคอเลสเตอรอล กระเทียมดำช่วยมากกว่ากระเทียมสด สิบสาม เท่า กระเทียมดำมีประโยชน์ สิบสี่ ข้อ มีประโยชน์มากกว่ากระเทียมสด สิบสาม เท่า กระเทียมดำหวานไม่เผ็ดทานง่าย เหมือนทานมะขามหวาน สองร้อยห้าสิบ กรัม สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น มีประมาณ หกสิบ หัว ส่งฟรี ไปทานอาหารบำรุงตับกัน
ดื่มน้ำน้อยระวังเส้นเลือดสมองแตก จุดเสี่ยงแรกคือการที่ไขมันอุดตันเส้นเลือดสมอง คือเมื่อไขมันเนี่ยไปจับที่เส้นเลือดสมองจนอุดตันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้เส้นเลือดเสื่อมสภาพ หมดสภาพ ขาดความยืดหยุ่น เหมือนกับยางพลาสติกที่กรอบเวลาเจอความร้อน จุดเสี่ยงที่สองคือเลือดข้นเหนียว เลือดข้นเหนียวเนี่ยจะเกิดมากขึ้น เขาเรียกจะเกิดอาการมากขึ้นเมื่อเรากินน้ำน้อย ก็จะทำให้น้ำเลือดเนี่ยเหลือน้อยจนข้นเหนียว คิดง่ายๆ มันจะข้นเหนียวเหมือนน้ำเชื่อมเลยครับ โดยเฉพาะคนที่กินน้ำน้อยแถมปัสสาวะเยอะกลุ่มนี้ยิ่งต้องระวัง ซึ่งเลือดที่ข้นเหนียวไปแล้วเนี่ยจะทำให้ไขมันจับที่เส้นเลือดสมองได้ง่าย ดังนั้นการกินน้ำเยอะๆจะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้มากๆเลยนะครับ
ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้องกระเทียมดำ เรื่องไขมัน เรื่องคอเลสเตอรอล เรื่องความดันเลือด ต้องทานกระเทียมดำ กระเทียมดำมีประโยชน์สูงมาก มีประโยชน์ สิบสี่ ข้อ และมีประโยชน์กว่ากระเทียมสด สิบสาม เท่าเลย ตะกร้านี้กระเทียมดำ สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท มีกระเทียมดำประมาณ หกสิบ หัว กระเทียมดำทานง่าย รสหวาน นุ่ม เหมือนทานมะขามหวาน อร่อย แถมสุขภาพดีอีกซะด้วย